วันนี้เรามาทำความรู้จักกับความเป็นมาของชื่อศรีเทพกันนะครับ เมืองโบราณศรีเทพ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนี้ ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ มีอายุโดยรวมแล้วมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี ซึ่งอยู่ในร่วมสมัยกับอารยธรรมโรมัน จีนยุคราชวงศ์ฮั่น ซึ่งเป็นอารยธรรมร่วมสมัยเดียวกันครับ สำหรับชื่อศรีเทพนี้เป็นชื่อเรียกโดยอนุโลมตามพระวินิจฉัยของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ จากการสืบค้นของพระองค์จากทำเนียบเก่าบอกรายชื่อหัวเมืองในสมัยอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์ ในขณะที่ชาวบ้านทั่วไปในท้องถิ่นเรียกเมืองนี้ว่าอภัยสาลี และในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า เมืองแห่งนี้แท้จริงแล้วมีชื่อเรียกว่าอะไรกันแน่ จากการขุดค้นของนักโบราณคดีเมืองศรีเทพแต่เดิม ที่เป็นชุมชนมีผู้คนอยู่อาศัย และได้รับการพัฒนาขึ้นสู่ความเป็นเมือง เนื่องด้วยความสำคัญด้านยุทธศาสตร์การค้าและการขนส่ง ซึ่งถือเป็นประตูสู่ภาคอีสานยุคโบราณ เชื่อมโยงเส้นทางการค้าเกลือจากภาคอีสานสู่ภาคกลาง และด้วยความเป็นจุดยุทธศาสตร์การค้านี้เองที่ช่วยพัฒนาเมืองศรีเทพจากชุมชนชนบทสู่ความเป็นเมืองสำคัญที่มีความเจริญรุ่งเรือง และที่น่าสนใจก็คือจากการขุดค้นพบตะเกียงโบราณจากจักรวรรดิโรมัน ซึ่งได้สะท้อนถึงความเชื่อมโยงของเส้นทางการค้าของโลกยุคโบราณจากยุโรปสู่ภูมิภาคสุวรรณภูมิ ติดตามรับชมตอนต่อไปของเมืองศรีเทพ มรดกโลกครับ